สวัสดีเกียร์วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox เราจะมาหนีเอ่ออะไรวะ PNG กันนะจ๊ะน้องๆเอ๊ะมันทำยังไง ก็เลยเหรอ ก็เลยโอเค มา
ذيك اليد الزرقاني ليش كرهتها يوسف؟
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ โอ้ดึงดึงดึงโอ้ดึงดึงเอา มันผลักกันได้ด้วยเหรอ อ้าว วิ่งไงจะวิ่งวิ่งสิ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตัวกูเป็นอย่างงี้ อ๋อ ในนี้มัน แล้วในนี้มันวิ่งไม่ได้เหรอแก เออเลิศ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 มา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  สไลด์ได้ปะ วาย อะไรวะ อยู่นี่จะยิง สไลด์ยังไงวะแก อ๋อก็คือวิ่งไปเรื่อยๆเหรอไม่มีสไลด์เหรอเออเออเลิศเลิศเลิศ มาเกมมามาวิ่งหากระเทย มาเกมมาอุ้ยทางนี้เข้าได้เหรอ ก็ห้องพักปกตินี่ว่าเดี๋ยว มามามาเกมมาอุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อวิ่งอ๋อกระโดดด้วยเกมมันจะได้เร็ว อ๋อ ว้าว อีเวนอีนี่อีหอ อีฮาอีควายอีปอบอีผีปอบ แม่งหลอกกู โอ้ตับกาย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 โอ้โอ้โอ้ อีนั่นหลอกกู มุ้ยจะมาโหลโลโลเลย อ้าว อุ้ยอุ้ยเอาเอาเกือบตกแล้วแก เฮ้ยแก เป็นคนสุริเลขีเมืองช้างใหญ่ เรามาวิ่งข้างล่างดีกว่าแก เว้ยเว้ยเว้ย ว้ายเท่ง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  แล้วกูต้องไปไหนอะ วาย จับกูไม่ได้หรอกอีผี กูอะเดอะจุกไทยแลนด์มึงเข้าใจปะ อ้าว ทางตันอีเหรอ หนึ่งขอบูทห้องนี้ก่อน ว้ายอะไรของมึงนี่อีเปรตอ๋อ เอากูไม่ตายอ่ะ เลิศมาก กูอ่ะ มองหลังได้ปะว่ามึงกดเอ็กมองหลังได้ปะ อยากมองหลังอะ ใครมาลบลบลบอยู่นี่ อุ้ย อะไรอะแก อะไรไม่รู้กูวิ่งก่อน อะไรอะอ๋ออ๋อ level up แล้วแก level up แล้ว up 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 หวัดดีใจหญิงอุ้ยอีห่านี่ นี่มึงหลอกกูอีผีบ้า ว้าว มึงหลอกกูอีผีบ้า งงมากอ้าว โอ้ ตับกายตับกาย โอ้ รุนแรงอะแกโอ้กระโดดมาแล้ว มันเลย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 มันอุ้ยอุ้ยมึงอย่ามาหาดิเอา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 ไอ้เชี่ยนี่มาเร็วมากอีดอก มาปุ๊บแม่งตายหมดเลยอีห่า มันเลยมันเลยเอา อีห่าอีห่า พระแม่มึงเหรอ ปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อนปิดก่อน อ่าแน่ แน่แน่เอาไม่ได้เดี๋ยวสิวายวายวาย เออ อะเด อะเด อะเดเดเด เออเอาดิอะเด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  เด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  เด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  เดเดเด เดเดเด มามันเลยมันเลยมันเลย ไปอ่านดีกว่าแกเราอ้อมมาทางนี้แล้ว เออกระโดดกระโดด ไปไหนบ้างเนี่ยฮะ เป็นคนสุดลีละกีเมืองช้างใหญ่วะ กูเร็วกว่า มันเลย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 ว้า มันเลยมันเลย มันเลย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 อุ้ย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 มึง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  เอ้าทำไมคุณล้มล่ะมันเลยมันเลยมันเลย มันเลยมันเลย มันเลย เอาอีพวกนั้นเพิ่งออกไปแล้วมันก็ตายกัน อีนี้มาเร็วมากอีห่าสนิท อะไรอะไร โอ้โหอีหยอก no the fetch สี่สามสองหนึ่ง มันเลยมันเลยเกมเอา อะไรเกมวะ ไม่เห็นสวยเลย เกมปัญญาอ่อนเกม